สวัสดีครับวันพุธที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2566 วันนี้เรามาวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer99 กันนะครับทีเด็ดที่มีการคัดสรรทีมเจ๋งๆให้พวกท่านได้ลองตามกันวันละ1คู่นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในศึกโคปาอิตาลีคัพนะครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับคู่นี้ก็จะลงฟาดแข้งกันในเวลาตี 3ตรง และก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะครับทาง S2 ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทาง S2 และทีมงานกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสถิติ3นัดของทั้งคู่ที่เคยเจอกันนะครับทั้งคู่นั้นได้ผลัดกันชนะคนละ1นัดนะครับและเสมอกันไป1นัดซึ่งนัดล่าสุดนั้นอินเตอร์มิลานได้เปิดบ้านเสมอกับโบโลญญาไปด้วยสกอร์2-2ครับไปดูสถิติ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทางอินเตอร์มิลานกันนะครับชนะ3เสมอ2และนัดล่าสุดนั้นก็บุกไปเยือนและเอาชนะของทางลาซิโอมาด้วยสกอร์0-2นะครับเรามาดูความพร้อมของกุนซือซิโมเน่อินซากิคาดว่าจะวางหมากในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูก็จะเป็นของทางด้านซอมเมอร์แดนหลัง3คนจะเลือกใช้งานของทางด้านโอเรลบิกเซกอาเซบีและอเล็กซานโดสบัตโตนีแดนกลาง5คนจะเลือกใช้งานของทางด้านดาเมียนบาเลลาฮันฮาโนกูนานามาคิทาเลียนและเฟเดริโกดิมาโกส่วนคู่หูดูโอที่จะคอยล่าสกอร์ก็จะเป็นของทางด้านมาคุสตูลามและลาตาโลมาติเนสไปดูสถิติ5นัดรวมทุกรายการของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับโบโลญญานั้นแพ้ไป1ชนะไป3และเสมอไป1นะครับและนัดล่าสุดนั้นก็ได้เปิดบ้านชนะของทางด้าน AS โรม่าไปด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนความพร้อมก่อนเตะของกุนซือติอาโกมอนตาคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 และผู้รักษาประตูก็จะเป็นของทางด้านลาวาเกลียด้านหลัง4คนจะเลือกใช้งานของทางด้านชเตฟานพอสแซมเบอร์เคอร์มาคาราฟิออรีและคิตเตนเซนแดนกลาง2คนจะเลือกใช้งานของทางด้านฟอยเลอร์และนิโคล่าโมโรส่วนหน้าต่ำจะเลือกใช้งานของทางด้านเอนเดอร์ยอลูวิสเฟอร์กูสันชาเลอร์มาเกสที่จะคอยสนับสนุนของทางด้านโจชัวซีเซ่คอยทำประตูในนัดนี้สำหรับการวิเคราะห์ทัศนะคู่นี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าจากสถิตินั้นอินเตอร์มิลานนั้นดูดีกว่าในเรื่องของขุมกำลังหรือว่าสถิติเองก็ตามนะครับและในนัดนี้เขาได้เล่นในบ้านอีกผมมองว่าการที่อินเตอร์มิลานนั้นเปิดราคาต่อมาที่ลูกครึ่งนั้นนะครับผมเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับหัวตารางอยู่แล้วนะครับส่วนโบโลญญานั้นนะครับผมถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้พวกเขานั้นจะทำผลงานได้ดีแต่ผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมรุกของพวกเขานั้นอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับทางเจ้าบ้านนะครับผมนัดนี้ผมมองให้อยู่ทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับฟันธงต่ออินเตอร์มิลานในราคาลูกครึ่งได้เลยนะครับผมสกอร์ที่คาด2-0นะครับและคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลกับทีเด็ด soccer99 นะครับและตอนนี้ทางเว็บไซต์ของ soccer99 นะครับเขาก็มีกลุ่มแจกทีเด็ดกันตลอดทั้งคืนแล้วนะครับท่านใดที่สนใจจะมาเป็นครอบครัวเดียวทางเราก็สามารถที่จะตามเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ